มาจ้ะมาพี่น้องค่ะเมืองหอยนางรมโอ้ขาวขาวอวบๆใหญ่ๆค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้เรากินตำสมปีค่ะตำสมปีแล้วก็ได้หอยนางรมมานะคะ ตัวใหญ่ๆเป็นตะหวานแห้งค่ะ มาจ้ะมามาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า สวัสดีแม่ๆป้าๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ มาแซ่บมาจวดนำกันค่ะ กลืนน้ำลายถ่าแล้ว วันนี้ซื้อเข้ามานะคะ ซื้อเข้ามาทุกอย่างเลย วันนี้ซื้อเข้ามา อืมเฮาสิแซ่บได้บ่ล่ะเฮากินแบบสมปีไปเลยเนาะ ดูดิอุ้ย อืม หวาน ท้องบ่ดีอย่ากินแบบนี้เด้อค่ะ มิกมิกรวมๆใส่กันแบบเนี้ยถ้าท้องไม่ดีอ่ะ ห้ามกิน สิปวดท้องได้ค่ะ อืม หอยนางรม อื้อหือหอยสดมาก อ๋อ มันฮ้อนอย่างอื่นเนาะเหมือนเนาะไม่ได้หอดไม่ได้ที่แหละลูกเอ้ย อ๋อ อืม อื้อหือ หอยสด มันจะอร่อยมากมันหวาน อื้อหือ ถามเขามา เขาว่ารับมาจากมหาชัย อืม เคยไปซื้อมหาชัยบ่อยอยู่ค่ะ ตอนอยู่กรุงเทพหอยสุราษฎร์ อืม หอยสวยดี อืม แค่นี้ก็อร่อยมากแล้วค่ะ อืม หวาน อร่อย อืม ไข่เค็ม ไข่เค็มนี่ชอบกินแต่ตรงไข่เหลืองๆมันนะคะ กินอันขาวๆมันเค็มเค็ม อื้อหือมัน อื้อหือ ไข่ขาวมันเค็มเนาะ มันต้องกินข้าวต้ม เมื่อยแห้งค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ เพราะว่าออเดอร์มันล้นมาก มันหลายแห้ง ในจำนวนอัตราคนนะ เพราะว่าเป็นแบบว่าเราทำในครอบครัวค่ะ นี่แหละมีแฟนแล้วก็มีแม่ ทุกอย่างจัดเตรียมเอง บริจาคผู้ใดพี่น้องมันก็เลยเมื่อย มันมันล้นมือไง ตั้งแต่เมื่อคืน ศุกร์อ่า เสาร์อาทิตย์ ไม่ได้หยุดเลย เตรียมอย่างเดียว ยันหน้าเมื่อคืนพี่น้อง นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเป็นความสุขนะคะ มีความสุขนะคะที่ได้ทำนะพี่น้องค่ะ เอาพบกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า